สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ชินจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้การบวกเลขหลายจำนวนกันนะครับ โดยเทคนิคที่ชินจะใช้ก็คือการจับสิบนะครับ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย เพื่อนๆเห็นตัวเลขที่อยู่บนหัวชินไหมครับ นี่เลย มันเป็นตัวเลขการจับสิบนะครับ การจับสิบก็คือการเอาตัวเลขสองจำนวนมาบวกกันให้เท่ากับสิบนะครับ คู่แรกนะครับก็คือห้าบวกห้าเท่ากับสิบครับ คู่ที่สองนะครับคือสี่บวกหกก็เท่ากับสิบเหมือนกันนะครับ คู่ที่สามครับเป็นสามบวกกับเจ็ดนะครับ เท่ากับสิบเหมือนกันครับ คู่ต่อไปเป็นคู่สองบวกแปดครับ ก็เท่ากับสิบเหมือนกันครับ คู่ต่อไปก็เป็นหนึ่งบวกเก้าครับ ก็เท่ากับสิบเหมือนกันนะครับ อันต่อไปเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับ คือศูนย์บวกสิบครับ ก็เท่ากับสิบเหมือนกันครับ ตัวเลขจับสิบพวกนี้จะช่วยให้เพื่อนๆบวกเลขหลายจำนวนได้เร็วขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งของเขาคือสี่บวกเจ็ดบวกหกเท่ากับอะไรครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ว่ามันมีเลขตัวไหนจับสิบได้มั่งครับ ถูกต้องแล้วครับสี่บวกหกนั่นเองครับ จับสิบได้นะครับ แต่มันยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเราต้องไปบวกเจ็ดอีกทีนึงครับ เป็นตัวที่เหลือ บวกกันเท่ากับสิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ข้อที่สองกันเลยนะครับ ข้อที่สองก็คือเก้าบวกหนึ่งบวกห้าเท่ากับอะไรครับ เพื่อนๆลองดูสิครับว่าในโจทย์ข้อนี้มีการจับสิบกันหรือเปล่าครับ อืม ถูกต้องแล้วครับเก้าบวกหนึ่งเป็นการจับสิบนะครับเก้าบวกหนึ่งได้สิบแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราต้องมาบวกห้าอีกทีนึงครับ เป็นตัวที่เหลือเท่ากับสิบห้าคำตอบที่ถูกต้องก็คือสิบห้าครับ ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามเริ่มยากแล้วนะคะ ข้อที่สามเป็นสองบวกแปดบวกห้าบวกห้าครับ เพื่อนๆลองดูสิครับว่าในนี้มีการจับสิบหรือเปล่าครับ อืม ห้าบวกแปดใช่การจับสิบหรือเปล่าครับ อืม ไม่ใช่นะครับ แล้วถ้าห้าบวกสองล่ะครับ ใช่การจับสิบหรือเปล่าครับ ก็ไม่ใช่อยู่ดีอะครับ อ๋อ รู้แล้ว ต้องเป็นสองบวกแปดแน่ๆเลยครับ สองบวกแปดเป็นการจับสิบนะครับ ได้สิบ แต่ว่ายังไม่เสร็จเลยนะครับ เพราะว่ายังเหลือห้าอีกสองตัวครับ ห้าบวกห้าก็เท่ากับสิบเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้มีการจับสิบสองทีนะครับ สิบบวกสิบเท่ากับยี่สิบครับ ยี่สิบเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เรามาต่อกันที่ข้อที่สี่กันเลยนะครับ ข้อที่สี่เป็น สามบวกเก้าบวกเจ็ดนะครับ สามบวกเก้าบวกเจ็ด เพื่อนๆลองดูสิครับ ว่าในข้อนี้ มีเลขไหนที่บวกกันแล้วเป็นการจับสิบหรือเปล่าครับ อืม ถูกต้องครับ สามกับเจ็ดนั่นเองครับ สามกับเจ็ดบวกกันแล้วเป็นสิบนะครับ เป็นการจับสิบ แต่มันยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเราต้องไปบวกเก้าที่เหลือด้วยครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สิบเก้าครับ ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าเป็น แปดบวกห้าบวกสี่นะครับ เพื่อนๆลองดูสิครับ ว่าในโจทย์ข้อนี้มีการจับสิบหรือเปล่าครับ อืม ชินมองดูแล้ว ชินไม่เห็นการจับสิบในโจทย์ข้อนี้เลยนะครับ แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงล่ะครับ อืม ขอคิดก่อนนะครับ อ๋อ นึกออกแล้ว เพราะว่าเราก็ต้องแยกเลขออกมาครับ เพื่อจะได้เป็นการจับสิบนะครับ ห้า ชินขอแยกออกมาเป็น สองกับสามครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าคราวนี้เราก็ได้การจับสิบแล้วใช่ไหมครับ แปดบวกสองเท่ากับสิบครับ เป็นการจับสิบนะครับ ส่วนสามกับสี่นะครับ เอามาบวกกันได้เจ็ดครับ แล้วเราก็เอาสิบมาบวกกับเจ็ดนะครับ ก็เท่ากับสิบเจ็ดครับ สิบเจ็ดคือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่หกแล้วนะครับ ข้อที่หกเป็นข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อที่หกก็จะเป็น สามบวกเก้าบวกหกครับ ในที่นี้ชินก็ไม่เห็นมันจะมีการจับสิบเหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้เทคเราก็ใช้เทคนิคเดิมเลยครับ ก็คือเราจะกระจายเราจะแยกเลขออกมานะครับ จริงๆเราแยกเลขไหนก็ได้นะครับ แต่ในข้อนี้ชินขอแยกเลขเก้านะครับ เก้าชินก็แยกมาเป็น สองกับเจ็ดนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนนี้เราจับสิบได้แล้วใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยครับ สามบวกเจ็ดคือการจับสิบนะครับ ส่วนสองกับหกบวกกันเป็นแปดครับ ก็เอาสิบมาบวกกับแปดนะครับ เท่ากับสิบแปด สิบแปดคือคำตอบที่ถูกต้องครับ จบแล้วครับ ชินหวังว่าเทคนิคที่ชินเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในวันนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ วันนี้ชินก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ อยู่ในใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถไปทำได้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ชินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย